นิทานอีสปเรื่องกวางกับนายพราน วันหนึ่งขณะที่กวางกำลังก้มกินน้ำในสระอยู่นั้น มันก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่เบื้องล่าง จึงพูดขึ้นว่า โอ้ข้าช่างงดงามอะไรเช่นนี้ เขาทั้งสอนของข้าแผ่กิ่งก้านอย่างสง่างามแต่ข้าของข้าเล็กไปหน่อย ไม่สวยเลย ทันใดนั้นมีนายพรานคนหนึ่งเดินผ่านมาพบเจ้ากวางเข้า จึงเล็งปืนไปที่มันเจ้ากวางหันไปเห็นก็ตกใจ มันรีบวิ่งเข้าป่าไปหาพุ่มไม้หลบซ่อนตัวแต่โชคร้ายเขาของมันเกิดไปติดกับกิ่งไม้ จนทำให้มันขยับตัวไปไหนไม่ได้นายพรานจึงตามมาทันและฆ่ามันก่อนตายมันได้แต่คร่ำครวญว่า ไม่เคยคิดเลยว่าเขาที่ข้าภาคภูมิใจจะนำภัยกลับมาให้แก่ข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของสิ่งต่างๆมิใช่เพียงความงามแต่ควรดูที่ประโยชน์ใช้สอยของมันด้วย พุทธภาษิตแนนติโภคาทุมเมทังโภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนมีปัญญาซาม ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องนกเค้าแมวผู้รอบรู้ ณ ป่าแห่งหนึ่งนกเค้าแมวเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดรอยรู้กว่านกตัวอื่นๆในป่า มันจะคอยเป็นที่ปรึกษาให้นกตัวอื่นๆอยู่เสมอวันหนึ่งนกเค้าแมวสังเกตเห็นชายคนหนึ่ง ถือสิ่งของที่สามารถทำลายพวกนกทั้งหลายได้เข้ามาในป่า มันจึงบินไปเตือนพวกนกให้ระวังตัวแต่กลับไม่มีใครเชื่อ หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องที่นกเค้าแมวเตือนก็เกิดขึ้นจริงเพราะว่าสิ่งที่ชายคนนั้นนำติดมือมาด้วยก็คือปืนนั่นเอง เขายิงนกตายไปหลายตัวส่วนพวกนกที่รอดชีวิตมาได้ต่างก็พากันยกย่องนับถือนกเค้าแมวที่มาเตือนพวกตนให้พ้น จากภัยในครั้งนี้มาได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงฟังคำเตือนของผู้มีประสบการณ์ พุทธภาษิตอโปปมัตโตอุโภอัตเถอธิโอคนนหาตปนทิโตบัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสอง ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องนกกระจาบกับลูกเล็ก ณ ไร่ข้าวโพดนกกระจาบตัวหนึ่งทำรังอยู่บนต้นข้าวโพด เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวมาถึงมันก็กลัวว่าชาวนาจะมาเก็บเกี่ยวข้าวโพดก่อนที่ลูกๆของมันจะบินได้ แม่นกจึงสั่งให้ลูกๆคอยฟังว่าชาวนาจะเก็บข้าวโพดกันเมื่อใด เมื่อแม่ นกกลับมาลูกๆจึงรีบบอกว่าเขาขอให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้ แต่เพื่อนบ้านขอพลัดไปก่อน แม่นกจึงยังคงอยู่ที่เดิมต่อรุ่งขึ้นเมื่อแม่ นกกลับมาหลังจากหาอาหารลูกนกก็รีบบอกแม่ นกว่าแม่จ๋าชาวนาเขาเพิ่งบอกให้ลูกชายไปหยิบเคียวมา เขาจะลงมือวันนี้เลย แม่นกจึงบอกกับลูกๆว่า เราคงต้องรีบย้ายรังกันตอนนี้แล้วล่ะ เพราะถ้ามนุษย์คิดจะทำอะไรเขาจะไม่ยอมเสียเวลาเลยสักนิดเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากคิดจะทำอะไรจงมีความมุ่งมั่นอย่าหวังแต่จะพึ่งพาคนอื่น พุทธภาษิต อัตตาหิอติตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตตนาหิสุทันเตนนาตังลภติท่วนลปัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องนกพิราบกระหายน้ำ นกพิราบตัวหนึ่งรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างมาก มันบินหาน้ำไปทั่วจนเหนื่อยหอบแต่ก็ยังหาน้ำกินไม่ได้ ทันใดนั้นมันก็มองลงมายังพื้นเห็นแก้วน้ำใบหนึ่งมีน้ำอยู่ ด้วยความหิวกระหายมันจึงบินดิ่งลงไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันสังเกตให้ดีเสียก่อนว่าจริงๆแล้วแก้วน้ำที่เห็นมันเป็นภาพวาดของจิตรกรเท่านั้นหัวของมันจึงพุ่งชนรูปภาพอย่างแรง มันจึงตกลงมาคอหักตายชาวคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้าก็จับมันไปทำอาหารกินได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำอะไรโดยขาดสติ พุทธภาษิตทหราจอมหันตาจอเยพาลาเยจอปนทิตา สัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งขลาวทั้งฉลาดล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตายล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องการนกกระสาและจะงอยปากของมัน นกกระสาผัวเมียคู่หนึ่งชอบทะเลาะกันเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่ง นกตัวผู้โมหมากจนใช้จะงอยปากจิกเข้าที่ตาของตัวเมีย มันเสียใจมากที่ทำร้ายเมียจึงบินไปหาที่อยู่ใหม่ กาตัวหนึ่งบินมาเห็นเข้าจึงถามว่าทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะมันตอบว่า ข้าเผลอใช้จะงอยปากจิกที่ตาของเมียข้าน่ะสิข้ารู้สึกผิดก็เลยบินหนีออกมาเจ้ากาถามต่อว่า ใช่จะงอยปากอันนี้หรือไม่นกกระสาบยักหน้ากาจึงพูดว่าถึงท่านจะหนีไปไกลแค่ไหน ก็ไม่สามารถกลบความรู้สึกผิดไปได้หรอกเพราะจะงอยปากของท่านมันก็ติดตัวท่านไปทุกที่นั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อเราผิดก็ควรยอมรับผิดการหนีปัญหาไม่ใช่หนทางแก้ที่ดี พุทธภาษิตสุทัสสังวชโมแนนสังอัตโนปนทุทธสังโทษคนอื่นเห็นง่ายแต่โทษตัวเองเห็นยาก ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ